รอบที่สามนี่ไม่ควรละ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน Hardcore Mode กับเพื่อนผมนะครับ ซึ่งมันตายเป็นสองรอบแล้ว กูเริ่มจะเหนื่อยแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งสี่สิบกว่านาที แม่งไม่ได้คิดอะไรเลย มา อันดับแรกผมก็จะมาเริ่มหาหมู่บ้านก่อนเลยนะครับ ผมหาอยู่ไม่นานนะผม แป๊บเดียวก็เจอ เพราะมันสปาวอยู่ข้างๆที่จุดเกิดนะฮะ ผมทำการวิ่งไปหาบ้านของ blacksmith ก่อนนะผม ช่างตีเหล็กกันแหละ เพื่อจะ loot ของข้างในกล่อง และของต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ผมก็ loot โน่น หลังจากนั้นผมคิดว่าเราต้องมีงัวที่เลี้ยงเอาไว้ เราต้องการหนังเอามาทำสมุดและก็สิ่งต่างๆมากมาย แล้วมีแกะมาด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี จากนั้นผมก็มาตัดไม้เพื่อเอาไปทำอุปกรณ์ต่างๆ เช่น pickaxe หรือว่าขวาน แล้วต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ จบคืนแรก ไม่ คืนที่ศูนย์นี่หว่า แล้ววันเดียวกันครับผม เพื่อนผม ก็หา enchant ดีๆ เพื่อจะมาเผื่อเอาไว้ในการตีบวกในภายภาคหน้านะครับ ผมก็เลยคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะอยู่นานแน่นอน ผมก็เลยทำการสร้างชั้นสองแม่งเลย ต่อจากการสร้างบ้านผมก็มาขยายคอกวัวนะครับผม เพื่อให้วัวนั้นมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ รับวัวได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จบไป สำหรับวันที่หนึ่งของ Minecraft ผมทำการค้า pickaxe จำนวนมากนะครับ เพื่อจะเอามาลงเหมือง ในภายภาคหน้านะครับผม แล้วผมก็ทำการ ลงเหมืองหาแร่ถ่านนะครับผม เพื่อจะเอาไปลงเหมืองเพิ่มเติม แล้วผมก็ทำการเอาของมาเก็บที่บ้าน เพื่อจะไปลงเหมืองนะครับผม และวันนี้ผมก็ได้หาตำแหน่งดีๆเพื่อจะขุดลงไป ทำเหมืองนะครับผม แล้วผมก็ขึ้นมาจากเหมืองนะครับ ที่ผมขุดไป พอกลับมาถึงบ้านก็ เพื่อนผมทำ enchant มาแล้ว วิลเลเจอร์ก็ โอเค enchant ดีทั้งหมดแล้ว ผมนำหินที่ได้มาทั้งหมดเอามาคราฟเป็น รั้วเพื่อจะทำเป็นกำแพง กำแพงล้อมรอบหมู่บ้าน เพื่อให้หมู่บ้านปลอดภัย แล้วหินก็ไม่พอ ก็เลยต้องไปขุดเพิ่มนะครับ แล้วผมอยากให้ทุกคนดูนี่ เกือบตาย ดีนะรอดไปได้ แล้วตรงนี้ผมหาที่นอนแล้ว ผมกลับไปทำรั้วต่อนะ กำแพงนะ แล้วหลังจากที่ผมทำรั้วเสร็จก็ไล่ปักไฟทั่วหมู่บ้าน ตรงจุดที่มืด พอปักไฟเสร็จผมก็มาทำฟาร์มชูการ์เคน และฟาร์มผัก ฟาร์มข้าวแหละ หลังจากที่ผมทำมาแล้วเสร็จแล้ว ผมก็จะมาตัดมัน แล้วก็จบแล้วสำหรับสิบวันแรก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ